แก้มแกเนี่ยแดงธรรมชาติ ถามว่าทำไมแดงธรรมชาติแบบนี้แกบอกว่าแก
เป็นไรอันเหรอ
ใช่ไม่อาบน้ำ
ไม่อาบ
น้ำไม่ได้เอาเลยแก้มเลยแดง
วัน นั้นหนาวไอ้
เออ
ภูทับเบิกอะหนาว
อ๋
ลมแรง
อ
วันนี้ก็ใส่นะ เสื้อม่วง
กางเกงก็ม่วงโอ้โห
กำไลม่วง รองเท้าม่วง
โอ้โหกำไรก็ม่วงวันนี้
เกงม่วงเอาผ้าพันคอก็ม่วง
วัน
โอ้ยสร้อยข้อมือก็ยังม่วงเลย
เออ โอ้โห
แม่วันนี้ไม่ใช่วันเสาร์นะแม่ ทำไมไม่ทาปากม่วงเดี๋ยวให้ลิปม่วง
อ่าอย่าเด้อ
ทาลิปสีม่วงละ นี่ดูลิปสีม่วงเลยสวยไหมม่วงจริงๆอันนี้เข้าเซ็ตเลย
แม้อุตส่าห์ล้างเล็บ
เช็ดเช็ดเช็ด
นี่เขาบอกให้เช็ดของเก่า
ล้าง
เช็ดก่อนแม่จะ
ฝ่ายสนับสนุน
ได้
ฝ่ายสนับสนุนเราจะงามกันใหญ่แล้วเข้าชุดเลยเล็บม่วง
เช็ดก่อน
เล็บไม่ได้ทาล้างแล้วไอ้
ปากม่วง
ร้านเสริมสวยไม่อยู่ไปทอดกฐินเพิ่งมาเมื่อคืนเนี่ย
ไม่งั้นก็ได้เล็บม่วงอีก
อ่า
วันนี้แม่กำลังจัดลิป ม่วงให้เข้ากับเสื้อแล้ว
สวยจังเลย
คนเดินผ่านหันมองเลย
เจอก็ร้านเกสยองเป็น
เอาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเห็นไหม
โอ้
เป็นไงล่ะ
เกิดสยองเลยทีนี้
เห็นไหมเห็นไหมเข้าเสื้อเข้าชุดเลย
เหมือนแรคคูล่า แสงเขียวเลย
ถึงไปวัดแล้วค่ะลูกศรเลี้ยวขวา วันนี้ฟ้าสวยหวังว่าจะไม่มีฝน ไปวัดสตือแล้วนะคะไปวัดสตือแล้ว
สมัยเด็กๆชาววัด พี่ตอยก็มีความสุข
เพื่อนจันเพนทางเข้ามีร้านอาหารเหนือ
เรียนหนังสือมันจะ
เข้าไปแล้วค่ะ
ก็เปิดเพลงต้องมีเพื่อน
เขาก็เลยไป
ชอบ
แต่เรามา
ตือแล้วค่ะ สถานที่จอดรถวัดสตือเดี๋ยวเราจะลงเนี่ยรถเรามาแล้ว เดี๋ยวให้แม่แม่ลงก่อนเนาะ แล้วค่ะวัดสตือ วัดสตือที่นคร ศรีอยุธยานะคะพระนครศรีอยุธยา งานแล้วค่ะ แม่เอตี 4เรามาถึงแล้ว อันนี้พื้นที่ที่จองไว้นะคะ ตี 4ค่ะ
ตี 5ค่ะแม่อ้อยตี 3
ไม่ทิ้งสถิติเดิมนะ ไม่มีใครทำลายสถิติได้ เนี่ย
อยากทิ้งอ่ะแต่สงสาร
คนอยุธยาเองยังแพ้เลยใช่ไหม
คนอยุธยา
มาแต่เมื่อวาน
วันนี้ค่ะ
มาวันนี้ออก
มาเมื่อเช้า
มาจากระยองเลยเหรอ
พี่อ้อยมาหาเอที่รังสิตแล้วออกจากรังสิตกี่โมง7 โมงเนาะ
7 โมงอยู่แถวหน้าอันนี้
พี่อ้อยอยู่บางแค
เขาเรียกเจ้าหน้าที่ฝ่ายสถานที่ ทุกงานค่ะทุกงาน
มาติดต่อ
ถ้าไม่มีเก้าอี้แม่เอก็จะไปเช่าที่วัดวันนี้อยู่ที่วัดอยู่แล้ว
คือว่าคนก็จองไว้แล้วเหรอ
ใช่ใช่เรานี่แหละ